ตอนที่203แล้วเหตุใดเจ้ามิรีบบอก ได้ยินเช่นนั้นพวกเยี่ยนเทียนซานก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที วันนี้จะไปจากเมืองหลวง เยี่ยนเทียนซานจึงเอ่ยด้วยสีหน้าสับสนออกมาว่าท่านเย่ช่วงนี้ข้าค่อนข้างยุ่งที่มาวันนี้ก็เพราะตั้งใจพาท่านไปชมที่ต่างๆในเมืองหลวงแต่คาดมิถึงว่าท่าน แม้ปากจะบอกเช่นนั้น แต่เมื่อได้ยินว่าผู้อาวุโสเย่จะไปวันนี้ภายในใจของเยี่ยนเทียนซานก็อดที่จะโล่งใจมิได้ ทว่าแม้การที่ผู้อาวุโสเย่บำเพ็ญเพียรในเมืองหลวงจะเป็นการรบกวนเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรในเมืองหลวงอย่างมากแต่เยี่ยงไรเสียเขาก็มีบุญคุณต่อแคว้นต้าเยี่ยน เช่นนั้นเยี่ยนเทียนซานจึงอดมิได้ที่จะเกิดความละอายใจขึ้นมา เวลาเดียวกันนั้นเยี่ยนปิงซินก็มีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ ใช่แล้วเจ้ากะท่านเย่ท่านเพิ่งมาเมืองหลวงได้มิกี่วันมิอยู่ต่ออีกสักหน่อยหรือเจ้าคะข้าจะพาท่านไปชมที่ต่างๆในเมืองหลวงเอง เย่ฉางชิงยิ้มออกมาอย่างสงบนิ่งพลางโบกมือให้กับทุกคน อย่าดีกว่าวันหน้าหากมีโอกาสพวกเราย่อมได้พบกันอีก เย่ฉางชิงเอ่ยด้วยรอยยิ้ม แน่นอนว่าเย่ฉางชิงเอ่ยตามที่คิดจริงๆเวลานี้เขาสามารถบำเพ็ญเพียรได้แล้วหากกลับไปเมืองเสี่ยวฉือด้วยหินหุนหยวนที่เขาต้องใช้ในการบำเพ็ญเพียรที่ราชันทมิลหามาได้ เช่นนั้นเขาย่อมมิได้จับเจ้าอยู่แต่ที่เมืองเสี่ยวฉือตลอดไปอีกแล้ว หากวันหนึ่งเขามีตบารมีที่สามารถปกป้องตัวเองได้มีเพียงแต่เขาจะท่องไปทั่วทั้งแคว้นต้าเยี่ยนแต่เขาจะท่องไปทั่วทั้งจงหยวนอีกด้วย หากเป็นไปได้โลกภายนอกจงหยวนเขาเองก็อยากจะไปดูด้วยเช่นกัน มิเช่นนั้นเป็นถึงผู้ทะลุมิติอย่าว่าแต่เรื่องที่มีอาจปลุกดัชนีทองคำได้เลยแม้แต่โลกเซียนแห่งนี้ก็มิได้ท่องไปที่ใดเช่นนั้นเขาจะมีอัดอั้นตันใจตายก่อนหรอกหรือ สุดท้ายแม้พวกเยี่ยนเทียนซานจะเอ่ยรั้งไว้เท่าไรก็ตามแต่ด้วยความแน่วแน่ของเย่ฉางชิง เขาก็ยังตัดสินใจที่จะไปจากเมืองหลวงและกลับเมืองเสี่ยวชือในวันนี้อยู่ดี จนใกล้เที่ยงวัน เย่ฉางชิงก็ได้เดินออกจากประตูเรือนจิ่งหลันหยวนโดยมีพวกเยี่ยนเทียนซานเดินมาส่ง ทุกท่านเช่นนั้นเราก็ลากันตรงนี้เลยก็แล้วกัน เย่ฉางชิงอุ้มจิ้งจอกน้อยเอาใกล้แววเมื่อเดินมาถึงหน้ารถม้าที่จอดรออยู่แล้วก็หมุนตัวไปเอ่ยลากับทุกคน ท่านเย่เช่นนั้นวันหน้าข้าไปเยี่ยมท่านที่เมืองเสี่ยวชือได้หรือไม่เจ้าคะ เยี่ยนปิงซินมองเย่ฉางชิงด้วยความอาลัยอาวรณ์ เย่ฉางชิงจึงพยักหน้าด้วยรอยยิ้มย่อมได้ ท่านเย่ ฐานไถชิงเสวียที่ปกติมิค่อยพูดค่อยจาใดๆทว่าเวลานี้กลับมองเย่ฉางชิงด้วยแววตาอาลัยอาวรณ์และมีท่าทางอึกอักเช่นกัน เย่ฉางชิงเอ่ยอย่างสุภาพว่าแม่นางชิงเสวียมีอะไรก็เอ่ยออกมาเถิด ท่านเย่ข้าไปเมืองเสี่ยวชือกับท่านด้วยได้หรือไม่เจ้าคะ ฐานไถชิงเสวียนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นก็เอ่ยด้วยท่าทางมิสบายใจชิงเสวียเบาปัญญานักข้ายังมีข้อสงสัยในวิธีดนตรีอีกมากเจ้ากะ แต่ว่าท่านวางใจได้นะเจ้ากะเมื่อได้รับคำตอบแล้วข้าจะไปทันทีจะมิรบกวนท่านอีกแน่นอนเจ้าค่ะ เย่ฉางชิงยิ้มบางๆออกมาแม่นางชิงเซเว่กล่าวเกินไปแล้วหากท่านต้องการก็ย่อมได้อยู่แล้ว แม้การเดินทางด้วยค่ายกลล่วงเวลาจะสามารถไปถึงเมืองชิงเหอที่อยู่ใกล้เมืองเสี่ยวฉือได้อย่างรวดเร็วแต่การเดินทางจากเมืองชิงเหอไปยังเมืองเสี่ยวฉือยังต้องใช้เวลาอีกกว่า2ชั่วยาม ระหว่างทางหากมีสาวงามเช่นนี้เดินทางไปด้วยย่อมเป็นเรื่องดีที่สุดแล้ว การที่ฐานไถชิงเสวียยอมไปเมืองเสี่ยวฉือกับเขาเย่ฉางชิงย่อมรู้สึกยินดีอยู่แล้ว ฐานไถชิงเสวียได้ยินคำตอบเช่นนั้นจึงยิ้มหวานออกมาก่อนจะเดินมาอยู่ข้างกายของเย่ฉางชิง จากนั้นเย่ฉางชิงและฐานไถชิงเสวียก็ได้ขึ้นไปนั่งบนรถม้าโดยมีเยี่ยนหยางเหนียนนั่งไปเป็นเพื่อนเพื่อเดินทางไปยังนอกเมือง ทว่าเมื่อเย่ฉางชิงไปจากเรือนจิ่งหลันหยวนได้ประมาณครึ่งชั่วยาม ข่าวที่ท่านเทพฉางชิงไปจากเมืองหลวงแล้วก็แพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นก็เกิดความโกลาหลขึ้นทั่วทั้งเมืองหลวงณสำนักศึกษาตงหลัน เจ้าว่าอะไรนะท่านเทพฉางชิงไปจากเมืองหลวงวันนี้งั้นหรือ เรียนท่านจางท่านเทพฉางชิงออกไปได้ครึ่งชั่วยามแล้วขอรับ ท่านเทพฉางชิงเพิ่งจะมาเมืองหลวงมินานก็จะไปแล้วหรือ เรียนท่านจางใช่แล้วขอรับ เฮ้อท่านเทพฉางชิงมอบวาสนาเช่นนี้ให้ข้าคาดมิถึงว่าสุดท้ายจะมิอาจไปส่งเขาเช่นนี้ช่างน่าเสียดายยิ่งนัก ท่านจางบางทีท่านเทพฉางชิงอาจจะมิอยากให้เกิดความวุ่นวายขึ้นหลังจากที่ท่านจากไป จึงได้เลือกจากไปเงียบๆก็เป็นได้นะขอรับ คงจะเป็นเช่นนั้น ทุกท่านเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนับแต่นี้เป็นต้นไปพวกเราเหล่าบัณฑิตอย่าได้ลืมชื่อของท่านเทพฉางชิงทุกคราที่อ่านตำราก็ให้ท่องชื่อของท่านเทพฉางชิงไปด้วย ผู้น้อยน้อมรับคำสั่งท่านจางขอรับ ทิศตะวันออกของเมืองหลวง จากการปรากฏตัวของเย่ฉางชิงรวมทั้งได้มอบพรให้แก่เหล่าสาวก ทำให้ราษฎรเกือบครึ่งหนึ่งของเมืองหลวงกลายมาเป็นสาวกผู้ศรัทธาในท่านเทพฉางชิงภายในระยะเวลาสั้น ฮ่าฮ่า หากสถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไป หากมิมีสิ่งใดผิดพลาดอีกมินานมิเพียงแต่ในเมืองหลวงแต่ทั่วทั้งแคว้นต้าเยี่ยนก็จะมีคนนับถือในท่านเทพฉางชิงผู้นี้เพิ่มมากขึ้น อีกทั้ง2 วันก่อนฮ่องเต้แห่งแคว้นต้าเยี่ยนยังได้มีราชโองการฉบับหนึ่งออกมา ในราชโองการกล่าวไว้ว่าแคว้นต้าเยี่ยนทั้ง12เขต50เมืองในทุกเขตทุกเมืองจะต้องสร้างอารามฉารางขึ้นในระยะเวลาที่สั้นที่สุดเพื่อเพิ่มสาวกให้แก่ท่านเทพฉางชิง มินานหลังจากข่าวท่านเทพฉางชิงไปจากเมืองหลวงในวันนี้แพร่ออกไป ด้านล่างอารามฉางชิงก็มีเหล่าสาวกนับหมื่นมารวมตัวกันในเวลามิถึง1เคอ พวกเขาหันหน้าไปทางอารามฉางชิงที่อยู่ด้านบนเขาตะวันออกจากนั้นก็คุกเข่าลงคำนับด้วยความศรัทธา ทันใดนั้นเสียงแห่งความศรัทธาก็ดังก้องไปทั่วทั้งเมืองหลวงภายในพริบตา ผู้น้อยน้อมส่งท่านเทพฉางชิงขอท่านเทพฉางชิงได้ดื่มด่ำกับพรอันวิเศษมีชีวิตยืนยาวนานตราบสิ้นฟ้าดิน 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 อีกด้านหนึ่งณหอสายลมจันทรา มู่หลงลี่จูที่สวมกระโปรงยาวหงโลหิตกำลังยืนอยู่หน้าราวกั้นของชั้นบนสุด นางทอดสายตามองออกไปอย่างครุ่นคิดอยู่คนเดียวเช่นนั้นเกือบ2-3ชั่วยาว มิหนำซ้ำหลายวันมานี้มู่หลงลี่จูก็เป็นเช่นนี้มาตลอด หลิวหรูเยียนที่ขึ้นมาชั้นพินอย่างเงียบๆมองร่างบอบบางที่ดูเปล่าเปลี่ยวด้วยความสงสาร หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งหลิวหรูเยียนจึงเอ่ยถามด้วยเสียงอ่อนโยนว่าท่านเจ้าหอวันนี้ท่านเย่จะไปจากเมืองหลวงแล้วท่านมิคิดจะไปพบเขาอีกสักคราหรือเจ้าคะ ฮะ มู่หลงลี่จูได้ยินเช่นนั้นก็ได้สติขึ้นมาทันทีพร้อมกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป เขาจะไปแล้วจริงๆหรือ มู่หลงลี่จูหันขวับมามองหลิวหรูเยียน หลิวหรูเอียนผงะไปทันทีก่อนจะพยักหน้าอย่างหวาดหวั่น ในตอนนั้นเองมู่หลงลี่จูราวกับจะนึกถึงบางอย่างขึ้นมาได้จึงเอ่ยเสียงเย็นว่าเขาจะไปแล้วเกี่ยวอันใดกับข้ากัน หลิวหรูเยียนเหลือบมองมู่หลงลี่จูจากนั้นก็มิได้เอ่ยสิ่งใดอีก ทั้งสองคนเงียบกันอยู่อย่างนั้นจนเวลาผ่านไปครู่ใหญ่มู่หลงลี่จูก็ขมวดคิ้วมุ่นก่อนพึมพำออกมาจะไปแล้วจริงๆหรือ หลิวหรูเยียนพยักหน้ารับด้วยความลังเล แล้วเหตุใดเจ้ามิรีบบอก มู่หลงลี่จูแค่นเสียงเย็นชาออกมา เพียงพริบตาร่างของนางพลันแปรเปลี่ยนเป็นร่างเงาอันไร้เทียมทานเงาหนึ่งก่อนพุ่งออกจากชั้นบนสุดของหอสายลมจันทราและเหาะไปทางชานเมืองทันที เมื่อเห็นมู่หลงลี่จูจากไปแล้ว หลิวหรูเยียนก็ยิ้มออกมาอย่างเข้าใจอดมิได้ที่จะพึมพำออกมาสตรีนี้หนามิว่าเยี่ยงไรก็มิอาจหนีสิ่งที่เรียกว่าความรักไปได้ณชานเมืองของเมืองหลวง เวลาผ่านไปราวหนึ่งชั่วยาม ในที่สุดรถม้าก็หยุดลง ท่านเย่ถึงแล้วขอรับ เยี่ยนหยางเหนียนเอ่ยด้วยรอยยิ้มให้กับเย่ฉางชิง เช่นนั้นก็ลงจากรถม้ากันเถอะ เย่ฉางชิงเอ่ยขึ้น มินานทุกคนก็ทยอยเดินลงมาจากรถม้า แต่ขณะที่เย่ฉางชิงเพิ่งจะเดินออกมาจากด้านในรถม้านั้น เงาร่างอันอ่อนแอนบอบบางสีแดงเพลิงเงาหนึ่งที่ห่อหุ้มไว้ด้วยพลังอันแข็งแกร่งสุดจะเปรียบก็ได้เหาะเข้ามาใกล้ๆด้วยความรวดเร็ว เย่ฉางชิงที่เห็นเช่นนั้นก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที เขาอดมิได้ที่จะลอบทอดถอนใจออกมา คาดมิถึงว่าในเมืองหลวงจะมีผู้บำเพ็ญเพียรเช่นนี้อยู่ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นสตรีอีกด้วย